ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนและลูกหลานทุกๆคน พบกับหลวงพ่อในรายการธรรมะก่อนนอน เรื่องราวดีๆที่จะมาช่วยให้เราหลับได้ง่ายและหลับฝันดี หลับอย่างเป็นสุขนะ หลวงพ่อก็จะนำมาบอกมาเล่า จากเรื่องราวที่เป็นทั้งความรู้และเป็นประสบการณ์ในชีวิตที่ผ่านมา หลายคนคง นอนไม่หลับในคืนนี้นะ เพราะมีปัญหามากมายในชีวิตที่มันเข้ามา บางคนก็นอนไม่หลับเพราะปัญหาเรื่องของความเจ็บป่วยทางร่างกาย บางคนนอนก็ ไม่สามารถที่จะนอนได้หลับได้เพราะว่านอนก็ไอ ไอจนกระทั่ง ตัวงอเลยบางคนก็ต้องลุกขึ้นมานั่ง อยากจะนอนแต่มันนอนไม่ได้เพราะความเจ็บไข้ ไม่สบายเนี่ยก็เป็นอุปสรรคใหญ่สำคัญ ดังนั้นในด้านหนึ่งเราก็ต้องพยายามที่จะให้ร่างกายเราแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน แต่คนเราถึงยาร่างกายจะแข็งแรงเป็นปกตินะแต่ถ้าจิตใจเรา ไม่สงบนะ จิตใจเราไม่เยือกเย็น บางทีมันก็ทำให้ เราฟุ้งซ่านหงุดหงิดรำคาญใจ วิตกกังวล ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคนในโลกมนุษย์นี้ทั้งโลกนะ อยากจะนอนแต่ก็นอนไม่หลับนอนไม่ได้กระสับกระส่าย พลิกไปพลิกมาดิ้นไปดิ้นมา ไม่หลับ ซึ่งก็เป็นธรรมดาญาติโยมทั้งหลาย คนที่ จิตใจถูกครอบงำด้วยความวิตกกังวล กลายเป็นความฟุ้งซ่านกลายเป็นความเล่าร้อน บางคนก็นอนไม่หลับทั้งคืน เมื่อท่านนอนไม่หลับทั้งคืนตื่นเช้ามาสิ่งที่มันได้เกิดขึ้นก็คือความ ง่วงเหงาหานอน ไม่สดชื่นไม่แจ่มใสไม่เบิกบานก็จะเป็นผลตามมา แต่ถ้าใครที่นอนหลับเต็มอิ่มตื่นเช้าขึ้นมาก็สดชื่นนะ แต่ถ้าบางคน ก็ต้องใช้เวลา นอนมากหน่อยการพักผ่อน ที่เพียงพอก็ทำให้ร่างกายเราดีขึ้นสดชื่นขึ้น แต่ถ้าว่า สำหรับบางคนนั้นอาจจะ ใช้เวลา น้อยกว่า ที่หลวงพ่อพูดคำว่าน้อยกว่าเนี่ยด้วยเหตุผลก็คือว่าคนบางคนเนี่ย ก่อนจะนอนก็ทำสมาธิให้จิตใจสงบเยือกเย็น การที่เราหลับสนิทนะ แล้วโดยที่ ไม่มี ความฝันหรือว่าไม่มีอะไรที่เป็นเครื่องรบกวนในการหลับการนอนเนี่ย จะทำให้เราพักผ่อนได้อย่างเต็มอิ่มเต็มที่พอตื่นขึ้นมาก็สดชื่น อย่างส่วนตัวหลวงพ่อเองหลวงพ่อก็จำวัดวันหนึ่งแค่ 3-4 ชั่วโมง แต่ตื่นขึ้นมาก็ยิ้มทุกวัน ทำงานก็ยิ้มตลอดเวลา ทำอะไรจิตใจก็สดชื่นเบิกบาน อันนี้เป็นผลจากเรื่องของการใช้ สมาธิประการหนึ่ง แต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือ อยากแนะนำให้พวกเราทุกคนเนี่ยแผ่เมตตาให้มากๆนะก่อนที่เราจะหลับจะนอนเนี่ย แผ่เมตตา ให้กับตนเองแผ่เมตตาให้กับ สรรพสัตว์ทั้งหลายแผ่เมตตาให้กับคนอื่น รวมถึง เหล่าเทพเทวดาทั้งหลายเนี่ยเราก็แผ่เมตตาให้ท่านเหล่านั้น อันนี้จะมีผล ดีต่อชีวิตของเราอย่างมาก เมื่อเราได้แผ่เมตตาไปจิตใจก็จะ สงบเยือกเย็นสบาย สะอาดญาติโยมความสะอาดของจิตใจเวลาเราหลับไปมันก็จะทำให้เราไม่มี อะไรตกค้าง ไม่มีอะไรตกค้างอยู่ในใจ ดังนั้นเราจึงไม่ค่อยจะฝันร้ายนะหรืออาจจะไม่ฝันเลย ก็แปลว่าเราได้นอนเต็มอิ่ม การได้นอนเต็มอิ่มจริงๆเนี่ยใช้เวลาสัก 3-4 ชั่วโมงเนี่ย ก็มากพอนะที่จะทำให้เราตื่นขึ้นมาได้โดยสดชื่น บางคนก็อาจจะทำอยู่แล้วก็ขออนุโมทนา แต่ใครที่ยังไม่ทำ เริ่มวันนี้ยังไม่สายญาติโยม นะก่อนนอนไหว้พระสวดมนต์เสร็จนั่งสมาธิ สักครู่หนึ่ง ถ้าไม่นั่งก็นอนสมาธิก็ได้แต่ที่สำคัญก็คือต้อง แผ่เมตตาแผ่เมตตาให้กับตนเองแผ่เมตตาให้กับ ทุกๆคนขอเจริญพร